ดังยำหนังฮิต Special
ผมยูเซนโบลต์คนที่เร็วที่สุดในโลก และผมชอบความเร็ว เร็วสุดเรื่องซักมั่นใจ ต้องบรีสสูตรซักด่วน สะอาดหอมแม้ใน สิบห้า นาที ช่วยขจัดคราบทันที ช่วยลดกลิ่นอับ หอมโดนใจ ใหม่บรีสสูตรซักด่วน
เป็นอะไรมาคะ
รายจ่ายล้นมือ เครียด
บ้านช่วยได้นะคะ
จริงเหรอ
แค่มาเปลี่ยนบ้านเป็นเงินที่กรุงไทย
กรุงไทยบ้านแลกเงินดอกเบี้ยต่ำวงเงินสูง ให้ชีวิตยิ้มต่อได้
สมัครเลยที่กรุงไทยทุกสาขา
อยากรู้เคล็ดลับความสวยของฉันไหม ไม่ใช่สำหรับผิวนะ แต่สำหรับรอยยิ้ม
Colgate Optic White Purple
ช่วยปรับโทนสีเหลืองบนผิวฟัน เพื่อรอยยิ้มที่ดูขาวขึ้น
Colgate Optic White Purple
รู้ใจประกันภัย ลดความหงุดหงิดเหลือนิดเดียว
สวัสดีครับ
ใช้รู้ใจเหมือนกันใช่ไหมคะ ถ้าเต็มห้านั่นหงุดหงิดเท่าไหร่คะ
สี่จุดเจ็ด ได้ครับ และของคุณล่ะครับ
อันนี้เต็มห้าเลยค่ะ
สี่จุดเจ็ด กับห้าเนี่ยไม่ต่างกันเลยนะครับ
เพราะคุณรู้ว่าจิงโจ้จะเอาความหงุดหงิดไป เหลือแต่ความประทับใจในการเคลม สี่จุดเจ็ด ที่แทบไม่ต่างจากคะแนนเต็มห้ารู้ใจประกันภัย
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน แก้ท้องอืด แก้ปวดท้อง แก้ท้องเสีย ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน ขนาดใหม่ สี่ร้อยห้าสิบมิลลิลิตร
เฮโมวิตโก มีวิตามินและเกลือแร่รวม สิบห้า ชนิด ยาบำรุงร่างกายเฮโมวิตโกวันละ หนึ่งเม็ด อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เช้าดีๆมีไฟเบอร์สูง
ทุกเช้าของคิม เริ่มที่แก้วนี้เนสวีต้าที่มีธัญพืช whole grain ไฟเบอร์สูง รองท้องทุกเช้า อร่อย ร้อยแคล คิม love เลยเนสวีต้า
แค่ผมสวยเปล่งประกายก็ shine ได้ไม่ง้อเพชร ใหม่ Sunsilk Diamond Shine ด้วยเคราติน ช่วยบำรุงให้ผมเงางามกว่า ห้า เท่าทันที ผมสวยเปล่งประกายเหมือนเพชร Sunsilk Diamond Shine
ให้ลูกสนุกกับทุกสิ่งที่อยากเป็น
ผมอยากเป็นนักสำรวจ เป็นนักวิจัย เป็นฮีโร่ ช่วยเหลือคนอื่น
ดูเน็กดูโปร สาม ดี Iron Plus มาพร้อมสารอาหารดีๆอีกมากมาย สนุกได้เยอะก็เรียนรู้ได้อีกเยอะ
แพงจัง ยาสีฟันที่ช่วยลดเสียวฟันอะใช้แป๊บๆก็หมด
ใช้เทพไทยสูตรช่วยลดการเสียวฟันสิช่วยลดเสียวฟันได้ดีในราคาที่ไม่แพง หลอดหนึ่งใช้ได้นานเกือบหกเดือนเลยนะคะ ช่วยลดเสียวฟันที่แสนประหยัดต้องเทพไทยค่ะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
กล้วยค่ะ
ใครอดใจไม่ไหว แอบกินโอริโอไปเนี่ย ต้องกินแบบนี้สิถึงจะถูก
บิ๊กชิมครีม จุ่มนม
ซื้อเนสกาแฟเบรนเนตบลูแลกค่าโทรค่าเน็ตรวมหนึ่งล้านรางวัลแลกได้ทุกแพ็คค่าโทรค่าเน็ตยี่สิบบาทกรอกรหัสในแพ็คผ่านไลน์เนสกาแฟวันนี้ถึงสามสิบเอ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด งั้นเหมาหมดรออะไรพี่ซื้อเลย
อ๋อ True Online ครับ เร็วแรงรู้ใจทุก gen สุดๆครับ
เน็ตทรูโดนใจแต่แต่ชอบกันยกบ้านเลยเจ้า
ใช้เน็ตบ้านทรูตลอดค่ะ Work from home ประชุมออนไลน์ work มากๆค่ะ
ทรูออนไลน์ขลำคักมี เอ ไอ คอยหูใจ มันสิถึกใจวัยรุ่นหลายเด้อ
ขอบคุณลูกค้าทั่วประเทศทุกคนนะครับ ที่ช่วยโหวตให้ True Online เป็นแบรนด์เน็ตบ้านยอดนิยมอันดับหนึ่งถึง สิบเอ็ด ปีซ้อน เราจะไม่หยุดพัฒนาเพื่อมอบนวัตกรรมสินค้าและบริการที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ยุคใหม่ เพราะเราเข้าใจในความต้องการของลูกค้าทุกคนครับ
True Online เน็ตบ้านอัจฉริยะอันดับหนึ่งที่ใส่ใจทุกหัวใจของคนไทย เราพร้อมที่จะเชื่อมโยงเทคโนโลยี เติมเต็มชีวิตดิจิทัลของทุกคนในบ้าน และเชื่อมต่อทุกความสัมพันธ์ไว้ด้วยกัน
Head and Shoulder เอ๊ะมีรังแคเหรอ
ไม่มี
Head and Shoulders ช่วยขจัดรังแคและปกป้องหนังศีรษะนานถึง สี่สิบแปด ชั่วโมง มี Head and Shoulders มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ช่วยขจัดรังแค
เสียวฟันแบบนี้ยาสีฟันธรรมดาอาจไม่พอ
ต้องนี่เลย Sensodyne Multi Care ด้วย สาม พลังช่วยปกป้องฟัน ช่วยลดการเสียวฟัน ลมหายใจหอมสดชื่น ครบคุ้มด้วย สาม พลัง ใช้ได้ทุกวัน
เด็กๆรู้ นมคาร์เนชั่น ยู เอช ที แคลเซียมสูง
ไม้จุ่มแล้ว เค เอฟ ซี Baby Sanders และตัว Secret แค่ เจ็ดสิบเก้า บาท เมื่อซื้อ bucket สองร้อยเก้าสิบเก้า ขึ้นไป ตามเก็บน้องได้ครบนะ ถึง ยี่สิบสี่ กันยายนนี้
ให้ทุกมื้ออร่อยครบรสต้องมีชามซุปมาสดด้วย ง่ายมาก แค่มีคนอร์ซุปก้อนรสหมู ผสมน้ำต้มกระดูกหมูเล้งแท้ ให้แกงจืดกลมกล่อม หอม อร่อย ครบรสทุกซุปอร่อยง่าย คนอร์ซุปก้อนรสหมู
ปากเหม็นแน่ๆ ใหม่คอลเกตเกลือใบฝรั่ง ทดสอบแล้วขนาดกลิ่นทุเรียนกลิ่นกระเทียมยังเอาอยู่ ช่วยจัดการกลิ่นปากได้อยู่หมัดคอลเกตเกลือใบฝรั่ง
น่ารักไม่ไม่รู้แต่เราให้รักอยู่แล้วรู้ไหมดูแลแบบไม่พักเพราะหวังได้รักไม่ใช่ฟลัดไฟ ได้ได้เป็นแค่ only friend ไม่จำเป็นต้อง only friend ได้เพียงแค่เวลาเธอเหงาก็โอเค ก็ไม่โดนเทแล้วสแตมป์ฮัลโหลฮีใจเพื่อนใหม่สุดจึ้งโดดเด่นเอเชีย รีบสะสมสแตมป์แล้วรีบมาแลกของพรีเมียม วันนี้ถึง ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น
ของคุณป้าครับ
ป้าเหรอ
ก็เริ่มมีผมขาวไง ผมเริ่มขาว ปิดด้วยโอเคเฮอร์เบิลสิคะ ใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ เปลี่ยนลุคให้ดูสาวขึ้น ด้วยโอเคเฮอร์เบิลสิคะ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสีย โอเคเฮอร์เบิล
เด็กยุคนี้ไม่หยุดอยู่กับที่ เสริมเขาด้วย ไฮ คิว เอส Cool ให้ทุกก้าวของเขาได้ทำมากกว่าที่คิด ใหม่ไปโรงเรียนกับ HiQ S School
อ๋อ True Online ครับ เร็วแรงรู้ใจทุก gen สุดๆครับ
เน็ตทรูโดนใจแต่แต่ชอบกันยกบ้านเลยเจ้า
ใช้เน็ตบ้านทรูตลอดค่ะ Work from home ประชุมออนไลน์ work มากๆค่ะ
True Online ขลำคักมี เอ ไอ คอยหูใจมันสิถึกใจวัยรุ่นหลายเด้อ
ขอบคุณลูกค้าทั่วประเทศทุกคนนะครับ ที่ช่วยโหวตให้ True Online เป็นแบรนด์เน็ตบ้านยอดนิยมอันดับหนึ่งถึง สิบเอ็ด ปีซ้อน เราจะไม่หยุดพัฒนาเพื่อมอบนวัตกรรมสินค้าและบริการที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ยุคใหม่ เพราะเราเข้าใจในความต้องการของลูกค้าทุกคนครับ
True Online เน็ตบ้านอัจฉริยะอันดับหนึ่งที่ใส่ใจทุกหัวใจของคนไทย เราพร้อมที่จะเชื่อมโยงเทคโนโลยี เติมเต็มชีวิตดิจิทัลของทุกคนในบ้าน และเชื่อมต่อทุกความสัมพันธ์ไว้ด้วยกัน
กล้าปะล่ะ
กล้าเปื้อนได้มากกว่าเดิม Protex สูตรผสาน flaxseed oil ช่วยลดการสะสมของแบคทีเรีย เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ช่วยปกป้องผิวอย่างเป็นธรรมชาติ
ทำไมถึงชอบใช้เทพไทยครับ
ปากสะอาด
เพราะมีสมุนไพรหลายชนิด
ดีต่อเหงือกและฟัน
รสดีใช้ง่าย
ช่วยลดคราบฟัน ช่วยลดกลิ่นปาก
หลอดหนึ่งใช้ได้ตั้งนาน ไม่แพงครับ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียว ปากสะอาด ใหม่รสอ่อนโยน Fresh Fruit Fresh Mint
หัวใจสำคัญในการเรียนรู้ของลูกอยู่ตรงไหน ให้เขาฝึกฝนทานอาหารหลากหลายครบห้าหมู่ และเสริมโภชนาการเขาด้วย Hi-Q Plus Super Gold พร้อม ห้า สารอาหารที่มีประโยชน์ เรียนรู้ให้หลากหลาย นี่แหละหัวใจสำคัญ Hi-Q Plus Super Gold
อ๋อ True Online ครับ เร็วแรงรู้ใจทุก gen สุดๆครับ
เน็ตทรูโดนใจแต่แต่ชอบกันยกบ้านเลยเจ้า
ใช้เน็ตบ้านทรูตลอดค่ะ Work from home ประชุมออนไลน์ work มากๆค่ะ
True Online ขลำคักมี เอ ไอ คอยหูใจมันสิถึกใจวัยรุ่นหลายเด้อ
ขอบคุณลูกค้าทั่วประเทศทุกคนนะครับ ที่ช่วยโหวตให้ True Online เป็นแบรนด์เน็ตบ้านยอดนิยมอันดับหนึ่งถึง สิบเอ็ด ปีซ้อน เราจะไม่หยุดพัฒนาเพื่อมอบนวัตกรรมสินค้าและบริการที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ยุคใหม่ เพราะเราเข้าใจในความต้องการของลูกค้าทุกคนครับ
True Online เน็ตบ้านอัจฉริยะอันดับหนึ่งที่ใส่ใจทุกหัวใจของคนไทย เราพร้อมที่จะเชื่อมโยงเทคโนโลยี เติมเต็มชีวิตดิจิทัลของทุกคนในบ้าน และเชื่อมต่อทุกความสัมพันธ์ไว้ด้วยกัน
ใจไม่ยอมแพ้
วันนี้เลิกดีวันอังคารเซ็นสัญญาเลย วันอังคาร ไปไหนอะ
ไป เค เอฟ ซี ดิวผู้พันวันอังคาร ใหม่ คู่ฮิตไก่ทอด สิบสาม ชิ้น สองร้อยสี่สิบเก้า บาท ถึง สามสิบ ธันวาคมนี้
มีของรางวัลมาส่งครับ แอป True ใจดีแจกรถแจกล้าน ลุ้นง่ายๆเพียงจ่ายบิล ซื้อแพ็คเสริม แลก point บนแอป True วันนี้ ลุ้นรับทองและของรางวัลทุกสัปดาห์ และลุ้นรางวัลใหญ่ปลายปีรถเทสลารวมทุกเรื่องครบจบในแอปเดียว โหลดเลย วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วลูกค้าดีแท็กอะลุ้นด้วยได้ปะ ได้ดิ เข้าแอป True ได้เลย
ปากเหม็นแน่ๆ
ใหม่คอลเกตเกลือใบฝรั่ง ทดสอบแล้วขนาดกลิ่นทุเรียนกลิ่นกระเทียมยังเอาอยู่ ช่วยจัดการกลิ่นปากได้อยู่หมัดคอลเกตเกลือใบฝรั่ง
มั่นใจทุกแมตช์ไม่กลัวเรื่องรังแค เพราะผมใช้แชมพูยอดขายอันดับหนึ่งสำหรับผู้ชาย ด้วยพลังขจัดรังแคขั้นสุด สดชื่นช่วยสยบรังแค มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ใหม่ Clear Men Ultra Series
การเรียนรู้ของเด็กๆ เริ่มจากการได้ทำในสิ่งที่ชอบ Foremost Omega Smart Go วัน Plus มี ดี เอช เอ ยี่สิบเจ็ด มิลลิกรัม วิตามิน บี สิบสอง C และกอส ความสุขจุดประกายการค้นพบ Foremost Omega Smart Go วัน Plus
ใหม่ล่าสุด Mu X The Next Peak พลังใหม่ สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force พร้อมเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดใหม่ กำหนดจุดสูงสุดใหม่ที่เหนือกว่า ใหม่ล่าสุด Mu X The Next Peak สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force
ฟันเนี่ยสะอาดชัวร์แต่ส่วนอื่นอาจดูแลไม่ทั่วถึง
ใช่ แบคทีเรียตกค้างอาจสร้างปัญหา ต้อง Listerine Total Care ซอกซอนทั่วถึงทั้งช่องปาก เพื่อสุขภาพช่องปากที่ดี ลิสเตอรีน
ล้อหนังดังยำหนังฮิต Special.